สวัสดีครับตอนนี้ฝนก็เพิ่งจะหยุดตกไปนะบ้านที่บ้านผมนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนนะครับ ก็ มีผมก็เห็นว่า พวกคลิปอื่นๆที่เขาถามกันก็จะถามว่า เกมโหลดยังไงนะ ก็ถ้าเกิดจะโหลด slither.io นะครับ หรือจะโหลด 4399 ผมโหลดใน 4399 นะครับ เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ พิมพ์แบบ พิมพ์ไปว่า 4399 แค่นั้นครับ แล้วก็เข้าไปที่นี้นะครับ
ดูปิกาจูดิ
โอ้ย เงียบ ไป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  หาดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ช้า แล้วก็เข้าที่นี่ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด แต่ของผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก็ พอโหลดเสร็จ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็เข้าแบบพิมพ์ เดี๋ยวนะแป๊บนึง แล้วก็พิมพ์ slither.io พิมพ์เสร็จมันจะให้ติดตั้งนะครับ แต่พอเราติดตั้งเนี่ย มันไม่ได้ติดตั้งนะครับ มันต้องติดตั้งอย่างเงี้ย เข้าตั้งค่าใช่ไหมครับ มันจะเข้ากันตั้งค่าแล้วก็ มันจะเข้าไปที่การ เดี๋ยวนะเครือข่ายมือถือหรือเปล่า เอ้ยเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงครับ การตั้งค่าไม่ใช่เครือข่ายมือถือนี่แหละ เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันทำยังไงครับ อ้าว แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ ก็ถ้าจะทำก็ต้อง พอมันใช่ไหมพอมันดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย มันจะเข้าที่ setting นี่ก็ตั้งค่า Google หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตั้งค่านี่นะแล้ว มันเข้ามามันน่าจะเป็นการใช้ข้อมูลหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่อ่ะ ผมไม่รู้มันเข้าทางไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ ตั้งค่าการเชื่อมต่อเพิ่มเติมหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะ แอปพลิเคชันไม่แน่อาจจะใช่อยู่ที่แอปพลิเคชันนะ ก็ไม่ใช่อีกอ่ะ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับถ้าเกิดเดี๋ยว พอมันเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์หรือเปล่าอ๋อใช่ครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ งั้นรอแป๊บนึงครับรอ ไม่ครับ โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ก็แป๊บนึงครับ เดี๋ยวรอเจอกัน ไม่ต้องหรอกเดี๋ยว รอเจอกันคลิป2นะครับก็ ผมก็สอนโหลด 4399 ก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าอาจจะมา โหลดวิธีการดาวน์โหลดเกมอะไรพวกนี้ให้นะครับครับผม ก็ถ้าเกิดใครดูก็อย่า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก่อนจากไปผมจะถ่ายรูปตัวเองหนึ่งครั้งเพื่อความนี่ครับเรียบฝนเพิ่งจะตกไปแบบนะครับ อะชอ ครับแค่นี้นะครับ